หมอกควันไฟป่าในจังหวัดภาคเหนือของเราตอนนี้ก็เริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้ที่ภาคเหนือเรามีฝนตกกันแล้วครับแต่ขณะเดียวกันทางศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาคต้องการให้มีการป้องกันและการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเช่นเดียวกันกับการแก้ไขปัญหาของโควิด -19 นะครับพร้อมกับหารือถอดบทเรียนเป็นอุปสรรคนะครับเตรียมไปป้องกันและก็แก้ไขปัญหาในปีหน้าต่อครับ พลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาคประชุมถอดบทเรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือผ่านระบบวิดีโอทางไกลที่ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่แม่ทัพภาคที่ 3 ระบุนะครับว่าการถอดบทเรียนในครั้งนี้ได้มีการนำข้อมูลที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการที่ต้องปรับแก้ไขในปี 2563 เตรียมมาวางแผนไปใช้ในปี 2564 โดยย้ำนะครับว่าต้องให้ทุกภาคส่วนมีการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วเหมือนกับการแก้ไขการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเป็นการวางแผนระยะยาวต่อเนื่องไม่ใช่เป็นการเตรียมการเฉพาะฤดูแล้งเท่านั้นเมื่อฝนตกลงมาก็หยุดการป้องกันซึ่งปีนี้ครับพบว่าจุดความร้อนสูงกว่าปีก่อนการบังคับใช้กฎหมายการฟื้นฟูสภาพป่าต้องนำมาถอดบทเรียนร่วมอยู่ด้วยอย่างไรก็ตามครับปี 2564 ต้องมีการแก้ไขปัญหาจุดอ่อนของการเข้าไปดับไฟป่าต้องไม่มีการสูญเสียของอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ซึ่งปีนี้มีผู้เสียชีวิตจากการดับไฟป่ามากถึง 7 คนถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวครับ